สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องมอมอยวอลเลย์คลิปนี้เราก็มาอัปเดตสาวไทยของเรานะครับ ล่าสุดสาวๆของเราก็ได้ลงซ้อมในสนามจริงกันแล้วนะครับ ซึ่งเป็นการซ้อมในสนามจริงครั้งแรกของสาวไทย ดูหน้าตาสาวสาวๆของเราก็มั่นใจเต็มร้อยนะครับ สดใสแจ่มใสกันทุกคนเลยครับ ก่อนที่จะดวลกับญี่ปุ่นบ่ายสามโมงของวันนี้นะครับ ต้องขอบคุณภาพสวยๆจาก เอส เอ็ม เอ็ม ที วี ด้วยนะครับ มาดูภาพเล็กๆน้อยๆ การซ้อมของสาวไทยในสนามจริงครั้งแรกกันเลยครับ
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy.